อืม สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคน สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศทุกๆประเทศนะครับได้แล้วก็สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี ทางแฟนเพจ Facebook ของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทางบ้านเฮาสถานการณ์เป็นยังไงแน่โควิด ดูแลสุขภาพกันได้ครับเด้อ มื้อนี้อันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดแล้วก็ใส่ตับน้ำพี่น้อง ตับลวกพ่อฮัมฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เส้นเป็นเส้นวุ้นเส้นนะครับ เส้นเล็กหาสื่อว่าท่านครับพี่น้องเอ้ย จุดจวดพี่น้อง หลายหลาย หลายอีกแล้ว กินเบิดบ่เนาะ เส้นเป็นกิโลพี่น้อง มาเบิ่งอัน รุ่นซอยอันผู้ใหญ่บ้านเด้อบ้าน ผู้ใหญ่บ้านสิกินเบิดบ่ซ่ามันทอกะละมังอันเข้ามานี่พี่น้อง หลาย อืม มีบักพริก พริกสด พริกสดพี่น้อง กะปิบ่มีอันใส่น้ำปูแทนละกันนะครับ พริกสดแอมเนี่ย อืม เผ็ด บักพริกพี่น้องบักพริกกับเผ็ด มาครับมา แซ่บๆน้ำพยาบาล ปวดโพกกับเส้น อืม แซ่บ นัวเนี่ยมันหอมเนื้ออยู่แล้วพี่น้อง อืม แซ่บสุดอยู่เนี่ย อืม เนี่ย อืม เนื้อเปื่อยเนื้อสดตับก็มีพี่น้องนะ วุ้นเส้นใสๆเป็นกิโลพี่น้อง กินหลายครับ อืม แซ่บ น้ำกันนัว หัวไชเท้า เนื้อสดกับตับนี่ ลวกพ่อกระเทินนี่พี่น้อง เลือดสิบสิบอยู่ <laughs> พี่น้อง แซ่บ อยากให้อันหมู่เจ้าได้มาซิม ก๋วยเตี๋ยวฝีมือข่อยเด้ ผู้ใดว่าอันบ่แซ่บข่อยว่าแซ่บเพราะว่ามันแซ่บอีหลี พริกป่น อืม จิ้มกับน้ำปูครับหอมแซ่บดี อืม จำปื้อปื้ออยู่น้ำปูกะ หัวไชเท้าก็แซ่บ แซ่บเบิดทุกอย่าง หมูเจ้าได้ยังกินอ่ะเอามาอันตุ่มมาโฮกันมาเฮา ก๋วยเตี๋ยวอันอันแซ่บ อืม กินกับเส้นร้อน เส้นร้อนรู้จักบ่เส้นร้อนหมูเจ้า โอ้ เผ็ดละพี่น้องเอ้ย สวงบะสวงบะ พริกป่นใส่หลายเติบดิพี่น้องแต่ว่ามันป่นโพด อืม หัวไชเท้ากะเปื่อย แซ่บแซ่บ นัว น้ำกลมกล่อมมาก อืม ตับกับหวานหวาน อืม แซ่บ เนื้อสดกับหวานเพราะว่าอันลวกก้อนเลือดสิบสิบนี่พี่น้องนะ เผ็ดอ่ะ เนื้อออกหัว เริ่มเหนือก่อน อืม แซ่บครับพี่น้อง น้ำกลมกล่อมมาก เบิดแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับ สีสันเป็นตาแสบที่พี่น้อง เนื้อสดเนื้อเปื่อยแล้วก็มีตับพร้อม ตับลวกพ่ออันเลือดสิบสี่พี่น้องมันสิหวานแล้วก็ เนื้อคือกันเนื้อสดกับเลือกลวกพ่อเลือดสิบสิบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ก็เหมือนกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับฝากให้พี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้คอย ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube เหมือนกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับ มื้อนี้ก็ ก่อนเสียมลาพาจากก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงนะครับ หลุดพ้นจากโรคภัยของโควิด หรือว่าโรคภัยต่างๆนะครับ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วเด้ออิ่มแล้ว